Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in five, four, three, two, one, go.
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูบอลทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะพามาเรียนรู้ในหัวข้อเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข สู่ความสมดุล สี่มิติ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เรามาชมกันครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ ครูขออนุญาตถามเด็กๆทุกคนของครูก่อนว่า นักเรียนรู้หรือเปล่าครับ เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร ตอบครูได้ไหม ถ้าตอบไม่ได้ เรามาดูกันครับ ครับ เรามารู้กันนะครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร เศรษฐกิจพอเพียงเป็นกรอบแนวคิด ซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถดำรงชีวิตโดยการพึ่งพาตนเองได้ รวมถึงการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น และมีความยั่งยืน คำว่าพอเพียงคือการดำเนินชีวิตแบบสายกลาง โดยตั้งอยู่บน สาม ประการสำคัญหลักๆ คือ หนึ่ง ความพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล และ สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดีครับ นักเรียนครับ เรามารู้จักกันนะครับว่า สามห่วงคืออะไร หนึ่ง คือพอประมาณ มีเหตุผล และสุดท้ายคือมีภูมิคุ้มกันที่ดีครับ นักเรียนครับ ความพอประมาณ ความพอประมาณคือ ความพอดี ไม่มาก ไม่น้อยเกินไป และไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ต่อมานะครับ มีเหตุผล มีเหตุผลคือการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลครับ และห่วงสุดท้ายคือมีภูมิคุ้มกันที่ดี การเตรียมตัวให้พร้อมกับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนเรามาดูกันว่า สอง เงื่อนไขคืออะไรตามครูมาเลยครับ เงื่อนไขแรกนะครับ นั่นคือเงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยความรู้ด้านวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาและเชื่อมโยงความรู้ให้เข้ากันครับ เงื่อนไขที่สองนะครับ คือเงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร และมีสติปัญญาครับ จากที่ครูได้กล่าวไปข้างต้น สามห่วง สองเงื่อนไข จะนำมาสู่หัวข้อนี้ครับ สู่ความสมดุล สี่ มิติ เรามารู้จักกันนะครับว่า ความสมดุล สี่ มิติมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ความสมดุล สี่ มิติมีอะไรครับ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ สอง ด้านวัฒนธรรม สาม ด้านสิ่งแวดล้อม และ สี่ ด้านสังคมครับ